สวัสดีค่ะ ดิฉันรัชนีกรธนูชัยกับบ้านฮักสำโรงค่ะ ซึ่งวันนี้มาแทนน้องสลายุทธค่ะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านสำโรงตำบลสำโรงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งมีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม ภูมิปัญญาชาวบ้าน และอะไรดีๆ หลาย ๆ อย่าง ที่น่าติดตามและค้นหาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปตามหาเจ้าของเสียงแคนม่วนอีหลี ที่มียอดวิวทะลุ 1 ล้านกว่าวิวใน 5 วันที่ผ่านมา นั่นก็คือคุณพ่อทองใบอ่อนทอง พร้อมแล้วไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่ทองใบอ่อนทองเนาะค่ะ
ครับผม
พอดีหนูได้ติดตามเสียงแคนพ่อใหญ่จากทาง Facebook ทาง YouTube เนาะค่ะเนาะตอนนี้พ่อใหญ่ก็ได้ยอดวิวทะลุเลยค่ะ อัน1 ล้านวิว
โอ้ ขอบคุณเด้อครับ
ค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้ความสนใจดนตรีพื้นบ้าน ของกับผมนี่ก็ถือว่าขอบคุณได้หลายครับ
อันตอนนี้พ่อใหญ่จักปีแล้วคะ
ห่วยเดี๋ยวนี้พ่อก็อายุ74ปีได้ครับ
ยังหนุ่ม
74 ปี
ยังหนุ่มๆอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับจำเห็น
<laughs> พ่อใหญ่เริ่มเป่าแคนตั้งแต่อายุจักปีค่ะ
ครับ พอเริ่มเป่าแคนนี่ตั้งแต่อายุ15ปี หัดมาเรื่อย
ค่ะ
จนอายุได้23ปีจังหูไล่แคน จังได้ออกไปนำหมอลำได้ก็คือไปครั้งแรกก็ไปกับหมอลำหมู่ แต่สมัยก่อนบ้านเฮามีหมอลำหมู่
ค่ะ
บ้านนี้หลังจากนั้นมากอะไปนำลำกร คือวังกรโควิดพ่อก็ไปนำลำกรตลอด ทั้งเฮาเนี่ยทั้งทางอำเภอเนี่ยเพิ่นมาหาพ่อก็ไป ครับยังไปได้คือเก่าอยู่ครับ
นะคะ นอกจากพ่อใหญ่ที่เป่าแคนเป็น ยังมีคนที่เป่าแคนเป็นคือพ่อใหญ่นี่อยู่ในตำบลของเฮานี่มีอีกอยู่บ่คะ
แต่ก่อนนั่นมี แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ หายสาบสูญไปเบิดแล้ว เหลือแต่ผมผู้เดียว เป็นคนสุดท้ายเหลือแต่พ่อใหญ่ทองใบผู้เดียว เป็นผู้สุดท้ายครับ
ใหญ่บ่คิดอยากถ่ายทอดเสียงแคนให้คนรุ่นหลัง อันบ่คะ
พ่อก็เบ้ามาตลอด คือว่าเสียงแคนนี่ ถ้าไผสนใจเยาวชนรุ่นใหม่หรือ ไผก็สร้างถ้าสนใจอยากมาฝึกมาหัดมาฝึกมาหัดนำผม มาได้เลยผมยินดีฝึกให้หัดให้ แต่ว่าหัดแคนนี่มันต้องใช้ความอดทนในจักหน่อย ถ้าไผสนใจเอามาเลยคุณครูเอามาเลย
ค่ะ <laughs> ตอนนี้หนูก็อยากฟังเสียงแคนสดๆ จากพ่อใหญ่เป่าเนาะ หนูบ่อยากฟังอยู่ในยูทูบ อยู่ในเฟซบุ๊กแล้ว อยากให้พ่อใหญ่เป่าให้หนูฟังอะนะค่ะ ได้อยู่บ่คะ
ครับ ครับ คือสิพอได้อยู่ ถ้าคุณครูอยากฟังก็พอได้อยู่ดอกครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะได้มารับชมรับฟังเสียงแคนสดๆ จากพ่อใหญ่ทองใบ อ่อนทอง พร้อมคณะนางรำ อสม. ตำบลสำโรงของเฮาเนาะค่ะเนาะ เชิญค่ะ
<laughs>
ขอขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆ เด้อค่ะ ที่เป่าเสียง